วัดมหาธาตุอยุธยา เมื่อเอ่ยชื่ออยุธยา หลายคนจะนึกถึงมหานครเก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองที่ถูกยกย่องว่าเป็นเวนิสตะวันออก เต็มไปด้วยวัดวาอาราม ปราสาทราชวัง และเป็นศูนย์กลางของศิลปวัฒนธรรมไทยที่แพร่ไกลไปทั่วโลก และในบรรดาวัดนับร้อยที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเกาะเมืองอยุธยา มีวัดแห่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเมือง วัดที่เปรียบเสมือนศูนย์รวมแห่งศรัทธา และเป็นเวทีของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์มากมาย นั่นคือ วัดมหาธาตุอยุธยา จุดกำเนิดของวัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเริ่มต้นขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือที่เรารู้จักกันในพระนาม ขุนหลวงพะงั่ว พระองค์ทรงมีพระประสงค์จะสร้างวัดใหญ่ที่สมพระเกียรติของราชธานีใหม่ และตั้งใจให้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่ยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ พระองค์ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน การก่อสร้างจึงถูกสานต่อโดยสมเด็จพระราเมศวร พระราชโอรส ซึ่งในเวลาต่อมาได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางประธาน ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางแห่งศรัทธาของอยุธยา ศูนย์กลางศาสนาและการเมือง ในยุครุ่งเรือง วัดมหาธาตุไม่เพียงแต่เป็นวัดสำคัญสำหรับการประกอบราชพิธี หากยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสี ผู้เป็นประมุขสงฆ์สายหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ลองจินตนาการภาพในอดีต วัดแห่งนี้คงเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ เสียงกลองเพล เสียงระฆังดังก้องไปทั่ว ในพระวิหารมีพระสงฆ์มากมายเจริญพระพุทธมนต์ ขณะที่เจดีย์และปรางรายรอบ สะท้อนแสงแดดยามบ่ายราวกับเปลวเพลิงทอง ที่นี่จึงเป็นทั้งศูนย์กลางศาสนาและสถานที่ทางการเมืองที่ราชสำนักใช้ในการแสดงพระราชอำนาจและความชอบธรรมของพระมหากษัตริย์ ความรุ่งโรจน์สู่ความพังทลาย แต่กาลเวลาไม่ได้ปราณี หลังจากรุ่งเรืองอยู่นานหลายศตวรรษ วัดมหาธาตุต้องเผชิญชะตาเช่นเดียวกับเมืองหลวง อยุธยา เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ วัดมหาธาตุถูกทำลายอย่างหนัก อาคารถล่มลง ปรางใหญ่แตกหัก ยอดปรางพังลงมาเหลือเพียงซาก ความศักดิ์สิทธิ์และความโอ่อ่าของวัดถูกลดทอนเหลือเพียงเงาของอดีต ตั้งแต่นั้น วัดมหาธาตุก็ถูกปล่อยรกร้าง เศษอิฐ เศษหิน และพระพุทธรูปที่ถูกตัดเศียร ถูกทิ้งไว้เป็นหลักฐานเงียบๆ ของความเจริญและความสูญสลาย ความงามที่ยังคงอยู่ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี วัดมหาธาตุก็ยังคงเป็นที่เลื่องลือ และดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก สิ่งที่ผู้มาเยือนทุกคนไม่พลาดคือ ภาพเศียรพระพุทธรูปในรากไม้ เศียรพระพุทธรูปที่ถูกตัดหล่นลงมาในอดีต แต่กาลเวลาทำให้รากไม้ใหญ่ ค่อยๆ โอบล้อมจนกลายเป็นภาพอันน่าอัศจรรย์ เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และความสงบงามท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง นอกจากนั้นยังมีเจดีย์รายกว่า สองร้อย องค์ที่เรียงรายรอบพระปราง และซากวิหารที่ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของสถาปัตยกรรมอยุธยาได้อย่างชัดเจน ที่ตั้งและความสำคัญในปัจจุบัน ปัจจุบัน วัดมหาธาตุตั้งอยู่ใจกลางเกาะเมืองอยุธยา ใกล้กับวัดพระศรีสรรเพชญ และเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่องค์การยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลก ทุกวันนี้ วัดมหาธาตุไม่ได้เพียงเป็นซากโบราณสถานเท่านั้น แต่ยังเป็นสมุดบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองและความสูญเสียของกรุงศรีอยุธยา บทสรุป วัดมหาธาตุจึงไม่ใช่เพียงวัดเก่าแก่ที่เหลือแต่ซาก หากแต่เป็นประจักษ์พยานแห่งกาลเวลา ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงของโลก ความรุ่งโรจน์ที่ย่อมเสื่อมสลาย และความศรัทธาที่ไม่เคยมอดดับ และเมื่อเราเดินเข้าไปท่ามกลางซากอิฐซากปูนและรากไม้ใหญ่ บางทีเราอาจได้ยินเสียงระฆังจากอดีต แผ่วเบาอยู่ในสายลม เตือนใจให้เรารู้ว่า แม้สิ่งก่อสร้างจะพังทลาย แต่จิตวิญญาณของอยุธยายังคงอยู่ตลอดไป